กันแดดมีตัวไหนให้ฉันใช้บ้างเนี่ย แจ๊บ
นิวใช้ให้ประหยัดหน่อยลูก ทุกวันนี้ของก็ไม่ค่อยได้ขายกำไรก็อยู่กับลูกหมด
แล้วทำไมแม่จะไม่ให้หนูใช้เหรอไหนบอกว่าที่เปิดร้านเครื่องสำอางก็เพราะว่าหนูรักสวยรักงามและทีนี้จะมาห้ามไม่ให้หนูใช้
เปล่าลูกก็แค่ให้ใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ทำไมต้องประหยัด
ถ้างั้นใช้เลยลูกใช้เลยลูกหนูอยากได้อะไรก็ใช้ไปเลยลูกแม่ขอโทษนะ
นิวครับ
มิทีน
นั่นใครลูก
แฟนหนูอะแม่ชื่อมิทีน
แฟน
สวัสดีครับคุณแม่
บีเบฟไปกันเถอะ
ผมไปก่อนนะครับคุณแม่
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจ บีเบฟเราขอย้ายไปอยู่บ้านเธอได้ไหมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ก็เราเบื่อแม่เราอะเดี๋ยวนี้ชอบบ่นให้เราน่ารำคาญ
นี่ก็เป็นอาทิตย์แล้วที่นิวไม่กลับบ้านไม่รู้ไปอยู่ไหนติดต่อไม่ได้เลย นิวกลับมาแล้วเหรอลูกหนูไปอยู่ไหนมาแม่ตามหาตั้งนานลูก
ไปอยู่บ้านมิทีน
แล้วหนูได้ไปเรียนไหมลูก
ไม่
ทำไมล่ะลูกช่วงนี้สอบไม่ใช่เหรอ
ทำไมหนูจะต้องเรียนทำไมหนูจะต้องสอบไปบีเบฟ
จะหอบของไปไหนลูก
จะไปอยู่บ้านมิทีน
จะไปอยู่กับเขาทำไมลูกทำไมไม่อยู่บ้านเรา
ก็หนูเบื่อเบื่อแม่แม่ชอบบ่นจู้จี้จุกจิกหนูรำคาญ
ไป เสื้อผ้าพร้อมแล้วไป
ไม่ได้นะลูกแม่ไม่ให้ไป
แม่อย่ามาบังคับหนูหนูไม่ชอบ
ไปก่อนนะครับคุณแม่
นิวกลับมาก่อนลูกนิวกลับมาก่อน